สวัสดีครับ ภายในคลิปนี้จริงๆต้องพูดถึงคลิปเก่าๆด้วย ถ้าใครจำกันได้เนี่ย ผมเพิ่งสุ่มได้ perk ใหม่ที่เป็นระดับ mythic มา ซึ่งก็คือ perk อันนี้ใช่ไหมครับ Damage Shield ซึ่งตอนนั้นที่ผมไม่ได้ใช้เนี่ยก็เพราะว่าผมไม่มั่นใจไงว่ามันทำอะไรได้บ้าง และตอนนั้นผมอยากจะเล่นไปให้ได้ไกลที่สุดด้วยเนาะในโหมด Endless แต่สุดท้ายก็ไปได้แค่ แปดสิบห้า wave เท่านั้น หนึ่งร้อย wave ยังไม่ถึงนะ แต่ว่าคลิปนี้อาจจะเปลี่ยนไป มั้ง <laughs> มั้งนะ ต้องดูในหลาย ๆ เรื่องด้วย ไม่ว่าจะเรื่องความ lag ที่ยิ่งเยอะแล้วก็ยิ่ง lag จริง ๆ อ่ะ ช่างเรื่องนั้นไปก่อน วันนี้ภายในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำทุก ๆ คนละกัน ถึง perk ที่ผมมองว่าน่าจะดีที่สุด อย่างน้อย ๆ ก็ในตอนเนี้ยที่เป็น perk ที่เหมาะกับโหมด Endless ผมให้ perk นี้เลยครับ Damage Shield เดี๋ยวผมจะอธิบายเลยแล้วกันว่าไอ้เจ้า perk อันนี้มันดียังไง อย่างแรกเลยนะครับ ตามที่ผมได้ไปลองเล่นมา มันจะเพิ่มความเร็ว ความเร็วในที่นี้น่าจะเป็นความเร็วในการเคลื่อนที่นะ จากที่ผมสังเกต มันจะเพิ่มความเร็วให้กับตัวเรา ประมาณระดับ สอง มั้งเดี๋ยวต้องไปดู เพราะว่าผมก็จำไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ระดับ สอง ก็ระดับสามอะประมาณเนี้ย ซึ่งค่อนข้างโอเคนะ ไม่ได้แย่ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็คล้ายๆแวมไพร์ครับ ในระดับ mythic เหมือนกัน แวมไพร์นี้มันก็จะช่วยเพิ่มความเร็วใช่ไหมในการเคลื่อนที่ อันนี้ก็คล้ายๆกันเลยครับ มันจะช่วยเพิ่มความเร็ว แล้วก็อีกอันหนึ่งที่มันดีมากๆที่ผมให้ว่าดีที่สุดเลยก็คือ perk อันเนี้ยมันให้เกราะครับ อ่า มันให้เกราะแค่ไม่ใช่ตัวเราด้วยนะ ก็คือทั้งทีม แต่ต้องบอกก่อนว่าในคลิปนี้ผมก็จะเล่นคนเดียวอยู่เหมือนเดิม แต่มันก็ใช้กับตัวเราได้ เออ บอกไว้ก่อนมันใช้กับตัวเราได้ แต่ถ้าให้ดีที่สุดเนี่ย perk เนี้ยเอาไปเล่นกับคนอื่นดีที่สุดนะครับ เอาละเผื่อทุกคนจะสงสัยว่าไอ้เจ้าเกราะเนี้ยมันทำงานยังไง จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรือว่ามากความหรอก มันก็คือการเพิ่มพลังป้องกันให้กับเรานั่นแหละ อย่างตอนแรกอ่าสมมุติสมมุติละกัน หากซอมบี้เนี่ยมันโจมตีเราอยู่ที่ damage สิบ การที่เรากด perk นี้แล้วมันก็จะเพิ่มโล่มาให้ หรือว่าเกราะมาให้นั่นแหละ เราอาจจะโดนอยู่แค่ สอง ไม่ก็สาม damage เลย จาก สิบอะครับ ลดเยอะมากๆ อันนี้ จากที่ผมไปดูมานะ ผมไม่แน่ใจว่ามันลดกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัวเกมมันก็ไม่ได้บอกเนาะ ผมก็ขอยังไม่คาดเดาไปมากมายแล้วกัน แต่เอาเป็นว่าเกราะเนี้ยมันจะช่วยลด damage ให้กับเราที่ได้รับ ซึ่งถ้าจะให้เห็นผลเนี่ย จริงๆในช่วง wave แรกๆก็เห็นผลได้แล้วครับ เดี๋ยวผมค่อยใช้ให้ดูแล้วกันว่ามันดีแบบไหน ทำไมมันถึงเหมาะกับโหมด Endless เดี๋ยวคลิปนี้จะไปเล่นให้ดู โดยการใช้เจ้า perk นี้นั่นแหละ อ่ะ ทุกๆคนก็ในคลิปนี้ก็จะไปเล่นในโหมด Endless นั่นแหละ จะไปเล่นในด่านอ่าสวนสนุกแล้วกัน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปครับ let's go มาไหมโอ้ <laughs> อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นบั๊กหรืออะไร เพราะว่ามีเอฟเฟกต์ติดตั้งแต่ตอนเริ่มเลย แต่จริงๆมันก็ไม่ไม่เกี่ยวนะ มันน่าจะเป็นบั๊กนั่นแหละ เอฟเฟกต์สีชมพูตะกี้นี้ก็คือเป็นเอฟเฟกต์ของ Damage Shield perk ของ Damage Shield นั่นแหละ อันนั้นเลย มันก็จะออกเป็นสีม่วงๆ ชมพูชมพูเนาะ ไม่ม่วงหรอกมันก็ชมพูนั่นแหละ แต่ทุกคนลองสังเกตครับ ที่ perk ของเรา เห็นไหม หลอดมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆฮะ ซึ่งมันเพิ่มเองนะทุกๆคน มันจะไม่เหมือน perk อื่นๆที่เราต้องทำการโจมตีไปเรื่อยๆ หลอด perk ตรงนั้นก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้มันเพิ่มขึ้นให้เรื่อยๆเลย โดยที่เราไม่ต้องโจมตีหรือไม่ต้องอะไรก็ได้ยืนนิ่งๆมันก็เพิ่มให้ หรือให้เข้าใจง่ายๆเนี่ย การทำให้หลอดเต็ม มันก็คือ cooldown นั่นแหละ ไอ้เจ้า perk อันนี้มันมี cooldown ในการใช้งานอยู่ ก็เหมือนพวก skill อะไรพวกนี้นั่นแหละที่กดใช้ครั้งหนึ่งมันก็จะมี cooldown ในการนับอยู่ รูปแบบเดียวกันเลยครับ แล้วก็เผื่อใครสงสัยว่าถ้าเราโจมตีเนี่ยหลอด perk ตัวนี้มันจะเพิ่มให้ไหม ก็คือไม่เพิ่มนะ มัน fix ไว้แล้วว่าต้อง cooldown เท่านี้เท่านี้ถึงเราจะใช้ได้ ซึ่งนั่นมันก็ส่งผลให้ผมสามารถใช้ตอนนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะว่าตอนนี้ถ้าผมไม่กดเนี่ยผมจะได้รับ damage เท่าไหร่ ตีมา ตีมา เห็นไหม อันนี้เป็นแค่ wave แรกนะครับ damage ก็จะไม่ค่อยแรงที่เป็นพวกศัตรูเนี่ย เดี๋ยวผมลองกด perk ดู หนึ่ง สอง สามปั๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะมีเกราะกลมๆเป็นสีชมพูชมพูมาให้เรา แล้วเราก็ดูด้านข้างฮะ อ๋อ เป็นระดับสองหมดเลยครับ ก็คือเพิ่มความเร็วแล้วก็ defense ระดับสองอ่ะ เดี๋ยวลองให้มันโจมตีดู เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ โอ้โห damage เข้าเบานะครับ อันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่าง เพราะว่ามันเพิ่ง wave แรกอะ damage ของพวกศัตรูก็ยังไม่ได้แรงมาก ก็เลยอาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ เดี๋ยวประมาณ wave ที่ ห้าสิบ ก็น่าจะเริ่มเห็นผลกัน เอาเป็นว่าก็เดี๋ยวไปทดลองอีกทีในช่วงนั้นแล้วกันเนาะ ช่วงนั้นนะเห็นผลแน่นอนนะครับ ถึงความแรง อ่ะ ก็เดี๋ยวผมก็นั่งเล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน แล้วก็นั่งฟาร์มของไปด้วย ในส่วนของของครับที่เป็นหน้ากากตัวตลกเนี่ยนี้โอ้โห ผมอยากได้มากๆ ผมก็พยายามเล่นอยู่นะตอนเนี้ย เล่นเท่าที่จะเล่นได้อะถึงแม้ว่าจะมีโหมด Endless มาแล้วก็ตามแต่ว่ามันก็ยังนานอยู่ดีครับ มันก็ไม่ได้รวดเร็วอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ก็ถือว่าดีขึ้นฮะ ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน คือมันเล่นแล้วมันไม่หงุดหงิดอะฮะ <laughs> นึกออกไหมมันเล่นแล้วมันไม่หงุดหงิดอะเหมือนเมื่อก่อนที่เล่นในโหมดแคมเปญแล้วมันโอ้โหบ่ได้บ่ได้ <laughs> โอเคโอเคไปไปไปเจอกันที่ wave ที่ ห้าสิบ ครับ โอเคครับทุกคน ตอนแรกก็ว่าจะไปให้ดูใน wave ที่ ห้าสิบ นะ เพื่อดูความแตกต่างเนาะ แต่ว่าจริงๆ wave นี้มันก็แรงแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมจะลองให้พวกซอมบี้ตีผมดูนะ เอามาตีมา ตีมา เนี่ย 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 เห็นไหมเห็นไหมอ่ะ อีกที อีกที ปั๊บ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 อีกทีอีกทีปั๊บปั๊บเนี่ยเห็นไหมครับ มันแรงนะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองกดตัว Z ก่อนนะครับ เพิ่มเลือด อันนี้แค่เพิ่มเลือดเฉยๆ กันเอาไว้ เผื่อ เผื่อตุย แล้วก็กดตัว E ไป เอามา ตีผม ดูนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ โอ้โห อันนี้ <laughs> ผมโดนลุมตีเยอะนะครับ ตะกี้นี้ซอมบี้มัน stack กัน แต่ว่าผมโดนหนักมากๆ แต่ว่า โอ้โห เกราะตะกี้นี้ช่วยผมได้เยอะเลย ทำให้ผมแบบโดน damage ได้เยอะขึ้นน่ะ ซึ่งมันน่าจะช่วยผมในตอนที่มัน lag ๆได้ ตอนไหนที่ผมใช้ skill แล้วโดนซอมบี้เยอะๆเนี่ย <laughs> กดทิ้งไว้ก่อนเผื่อจังหวะ lag ๆแล้วซอมบี้มันเดินเข้ามาตีกันแล้วจังหวะนั้นผมมันเดินไม่ได้ไงมันจะช่วยได้เยอะมากๆเอาเป็นว่าทุกๆคนก็น่าจะเห็นความแตกต่างแล้วเนาะว่า damage ที่ผมได้รับตะกี้นี้เนี่ยค่อนข้างโอ้โหเลือดลดไม่ไม่ได้แรงมากจากที่เห็นเอาเป็นว่ามาคลิปนี้ผมจะขึ้นหลักร้อย wave ได้ไหมก็มาดูกัน ถึงแม้ว่าจะขึ้นหลักร้อย wave ได้เนี่ยผมก็ยังไม่ติด top ห้าสิบนะเพราะว่าขั้นต่ำที่ผมไปดูมาก่อนก่อนเริ่มเกมเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ wave เลยนะทุกๆคนครับหนึ่งร้อยห้าสิบ wave <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะแต่ว่าถ้าถ้าไปถึงได้ผมก็อยากจะไปถึงนะจะได้ติดหนึ่งในห้าสิบสักที <laughs> คือติดแล้วมันก็ไม่ได้อะไรนะครับมันแค่ติดเฉยๆประมาณนั้น อ่ะค่อยว่ากันค่อยว่ากันอีกนานครับเล่นไปเรื่อยๆ อ๋อแล้วก็คอยดู skill Z ของอาวุธสมอด้วยผมอยากรู้ว่ามันจะ bug อีกไหม <laughs> คือ คือมันแบบโอ้โหแย่มากอะมันทำให้เสีย skill ไปเลยหนึ่งหนึ่ง skill เลยนะทุกๆคนมันแบบโอ้โห อ่ะรอดูรอดู โอ้ อ๋อโอโอเคโอเค wave ที่ห้าสิบแล้ว <laughs> ลืมมาอัปเดตโธ่ชีวิตลืมอัปเดตเฉย เอาละตอนนี้ก็ wave ที่ห้าสิบแล้วนะก็ผ่านได้สบายๆ item ก็ตามนี้เลยครับเหรียญเก่านี่ค่อนข้างได้เยอะมากๆถือว่าดีถือว่าดีแต่ตอนนี้ทุกคนอาจจะสังเกตว่า map ผมมันดูแปลกๆใช่ไหมครับใช่ฮะทุกคนมันมันแปลกไป <laughs> เนื่องจากอาผมเข้าไปตั้งค่ากราฟิกให้มันต่ำลงเนาะแล้วพอผมปรับให้มันกลับมาเป็นแบบปกติเนี่ย ผมจำได้ว่ามันไม่ทึบขนาดนี้ <laughs> ผมจำได้ว่ามันไม่ทึบขนาดนี้อันนี้มันออกแบบทึบๆเลยอะก็เลยอ่ะไม่เป็นไร มันก็ดีกว่าสว่างนั่นแหละแบบเนี้ยเป็นบั๊กที่โอเคมากๆ <laughs> เออไม่คาดคิดเหมือนกันแต่ก็ถือว่าดีเอาเป็นว่าตอนนี้ก็เริ่มแหลกๆแบบแหลกมากๆแล้วจำนวนซอมบี้นี่เยอะจัดๆไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวผมลองให้ทดสอบอีกสักนิดแล้วกันซอมบี้ตีโอ้โหโอ้โห โอ้โหโคตรแรงอีกทีดิ ตีมาตีมา แรงกันจัด แรงกันจัดโอเคมา กด skill Z แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ลองดูนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหม damage เข้าแบบน้อยมากๆแต่ว่าผมต้องการเลือดก่อนโอ้โห lag กระจุยกระจายโอเคแต่ว่าเลือดเด้งมาอยู่โอ้ย <laughs> เห็นไหมครับเห็นไหมฮะ ว่า skill เอ้ยไม่อะว่า perk อันเนี้ยมันดีแค่ไหนมันลด damage ให้แบบเยอะมากๆนะทุกคนจังหวะ lag ๆเนี่ยกดอันนี้เลย <laughs> เออ สบายสบายใช้คู่กับสมอนี่โอ้โห The best the best เลยทุกคนแนะนำแนะนำแต่ว่าก็ต้องดูดีๆนะครับจังหวะการใช้เนี่ยเพราะอย่างที่บอกการที่เราจะใช้ perk ได้แต่ละรอบเนี่ยมันต้องรอ cooldown มันไม่ใช่แบบเพิ่มตามจำนวนการโจมตีเนาะมันอยู่ที่ cooldown เลยซึ่งจังหวะนั้นนะเราก็ต้องให้แน่ใจว่าจังหวะนั้นนะอันตรายจำเป็นต้องกดอะไรประมาณนี้ก็ดูแล้วแต่สถานการณ์แล้วกันว่าควรเปิดไม่เปิดคือถ้ากดทีเดียวแล้วมันติดตลอดทั้งเกมได้ผมก็กดไปแล้วฮะ <laughs> ผมกดไปแล้ว ถ้ามันติดตลอดทั้งเกมได้แต่ว่าก็เข้าใจว่ามันโกงแน่นอนว่าถ้าติดตลอดทั้งเกมเนี่ยมันก็ไม่ดีเนาะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมก็เล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละไม่ได้มีอะไรมากมายก็เดี๋ยวไปรอดูตอนที่ wave ที่แปดสิบห้านะครับอันนั้นก็คือ wave สูงสุดที่ผมถึงนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะผ่านได้ไหมอ๋อจริงด้วยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากให้ผู้พัฒนาเขาเพิ่มมาหน่อยก็คือ สถิติเล่น wave สูงสุดเนาะเพราะว่าในหน้าล็อบบี้เนี่ยเหมือนมันจะไม่มีขึ้นใช่มันไม่มีบอกเลยว่าเราเล่นถึงไหนอะ <laughs> เออก็เลยอยากจะให้เพิ่มหน่อยจะแยกด่านก็ได้หรืออะไรยังไงก็ตามสบายแต่อยากให้มีแต่จะยังไงก็ตามไปไปกันต่อครับ let's go What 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 เดี๋ยว อยู่ไหนเนี่ย ทุกคนครับผมอยู่ไหนก็ไม่รู้ ผมอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้โหบั๊กบั๊กอะไรเนี่ย <laughs> แล้วผมจะกลับได้ไหมเนี่ย เอา เฮ้ยเอาละทุกคนผมพยายามมาสักพักแล้วมัน มันไม่อ่าทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆผมทำอะไรไม่ได้เลยผมกดนู่นกดนี่แล้วอ่ะลองอันติดูปึ๊บ นี่ครับผมกดอันติแล้ว มันก็ขึ้นภาพแบบนี้ <laughs> ชีวิต แล้วไอเทมพวกนี้ผมจะได้ไหมเนี่ยโอ้โหของครับ คือ ผมไม่แน่ใจว่ากดจากเกมออกได้ไหมเพราะมันกด restart ไม่ได้แล้วผมโอ้โห wave ที่เจ็ดสิบ เฮ้ย bug เฉย อ่ะเดี๋ยวลองออกดูแล้วกันเพราะว่าผมทำอะไรไม่ได้จริงๆตรงเนี้ย โอเคกลับมาแล้วโอ้เหมือนเงินจะได้นะเหมือนเงินจะได้แต่ผมกลับเข้าไปเล่นไม่ได้ <laughs> ผมก็ผมกลับเข้าไปเล่นไม่ได้อ่ะลองดูดิ item ครับ เอ้ยเหมือนจะได้นะเหมือนจะได้ ใช่ใช่โอ้ <laughs> ผมห่วงแค่ของ craft เลยผมไม่อยากให้มันแบบไม่ได้ไง แต่โอเคครับ เหมือนจะได้ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้ได้แหละ โอ้ย โอเค โอเค ก็ถือว่าไม่ได้ fail โอเคครับ ทุกคนคลิปนี้ก็ตามนั้นฮะ ผมมาแนะนำ perk ก็เท่านั้น แล้วก็กะว่าจะเล่นไปเรื่อยๆ เผื่อว่าจะผ่าน <laughs> ผ่านร้อย wave ได้ไง แต่ว่าโอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ bug ก่อนนะโอ้โห แบบเฮ้ย ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง อ่ะ ก็หวังว่าเขาจะแก้แล้วกัน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกัน แต่แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ และก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้น สวัสดีครับผม